Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนกันยายนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนะคะนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะ พร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปนะ ให้กับชาวราศีตุลด้วยนะคะ ในส่วนแรกนี้ขอเปิดไพ่ในอดีตนะคะ ว่าความรักนะของชาวราศีตุลนั้นเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ในอดีตเนาะ8 ดาบ 1 ไม้ นะคะ Knight of Swords King of Cup และก็ต่อมาด้วย Justice นั่นเองนะคะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกเลย เปรียบเสมือนเป็นไพ่ตัวตนของคุณในช่วงอดีตที่ผ่านมาเลยนะ ของชาวราศีตุลหลายๆคน นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่8ดาบนะคะ ที่ เวลาที่คุณมีความรักนะในอดีตทำไมชอบกดดันตัวเองจังเลย หรือบางทีหลับหูหลับตานะคะบางทีไม่ยอมรับความจริง หรือบางคนชอบหนีปัญหา ก็มีเช่นเดียวกันในกรณีนี้ หรือบางคน หรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชอบหนีปัญหา ปิดหูปิดตาตัวเองนะคะ เขาเรียกว่าความรักทำให้ตาบอด แล้วก็ทำให้ตัวเองทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองรู้สึกดี รู้สึกปลอดภัย รู้สึกอยู่ในเซฟโซนนะคะ ถ้าเกิดว่ารู้แล้วมันทำให้ตัวเองเสียใจนะ ฉันไม่รู้ก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะหลอกตัวเอง หรือค่อนข้างที่จะมีความกดดันในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ค่อนข้างสูงนะคะ แล้วไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่ามันมีความจำใจ จำยอม จำทน แล้วก็ ฝืนทนยังไงก็ไม่รู้นะคะสำหรับไพ่ใบนี้ บางทีคุณก็ไม่ได้เต็มใจนะคะกับความรักความสัมพันธ์ มันมาถึงในยุคของแบบในอดีตนั้นมีเยอะมากนะคะ ที่มีการคุมถุงชนนะคะ แต่คุณรู้ไหม ว่าจนถึงยุคสมัยนี้ก็ยังมี แบบนี้อยู่นะคะ มีหลายคนที่จำใจจำทนนะจำเป็นต้องรักจำเป็นต้องเลือกอะไรประมาณนี้ นะคะ อาจจะเป็นเพื่อ คนในครอบครัวความสบายใจของคนในครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ นะและไพ่ใบนี้เช่นเดียวกันนะคะ ยังแสดงให้เห็นว่า บางทีถ้าคุณไปทำเอกสารสัญญาหรือว่าไปค้ำประกันแม้แต่ให้กับคนที่คุณรักหรือคนรอบตัวเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่มันส่งผลเสียมาถึงคุณด้วยนะคะคุณอาจจะไปค้ำประกันให้เขาแต่วันหนึ่งคุณจะต้องมาใช้หนี้แทนเขาก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะทำให้คุณนะค่อนข้างที่จะตกที่นั่งลำบากอยู่พอสมควรอาจารย์ก็ไม่อยากอ่านหรอกนะไพ่อะไรที่มัน ลบๆหรือว่าไพ่อะไรที่มันไม่ดีนะคะแต่มันจับได้จำใจที่จะต้องอ่านเหมือนกันนะคะก็ต้องเข้าใจอาจารย์ด้วยเนาะ ต่อมานะคะ Eight of Wands ไพ่ใบนี้นะคะความรักหลายๆครั้งในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีตุล เป็นความรักที่บางทีนะคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณหรือโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณแต่บางทีคุณอาจจะมองไม่เห็นหรืออาจจะมองข้ามไปนะคะจนบางทีคุณอาจจะนึกเสียดายโอกาสนั้นหรือคนคนนั้นขึ้นมาก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะในเรื่องของการทำงานนะคะคุณเน้นแล้วก็มุ่งมั่นมากๆในการทำงาน นะคะบางคนมีการเริ่มทำงานใหม่บางคนอยากจะไปทำงานอะไรใหม่ๆที่มันท้าทายหรือมีประสบการณ์ในชีวิตนะคะจึงคิดในเรื่องของความรักเป็นลำดับที่2รองลงมาจากในเรื่องของการทำงานนั่นเองนะคะ นะ ต่อมา เป็นไพ่ Knight of Swords ไพ่ใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่บอกให้รู้ว่าในอดีตนั้นนะคะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในช่วงอดีตที่ผ่านมาติดต่อนะคะกลับมาหาชาวราศีตุลกระทันหันโดยไม่ทันตั้งตัวก็ได้ นะคะอยู่ๆก็ติดต่อหรือโทรมาหาแม่เสจมาหาหรือนั่นนี่นู่นนั่นนะคะนึกว่าลืมกันไปแล้วนึกว่าเลิกกันไปแล้วนึกว่าจะไม่ได้คุยกันอีกแล้วอะไรประมาณนี้ นะคะและมีบางคู่ชาวราศีตุลนะคะที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคด้วยกันนะคะมีประสบการณ์มีความผูกพันกันนะคะในการต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคในชีวิตร่วมกันมา ก็ค่อนข้างที่จะเยอะ นะคะคือคุณสองคนไม่ยอมแพ้จับมือกันสู้ทน ก็ถือว่าเป็นความรักที่ค่อนข้างสมบุกสมบันนะคะ ปัญหาเล็กใหญ่แค่ไหนฉันไม่หวั่นนะขอแค่มีคุณอยู่ข้างๆก็พอโอ้โหแอบโรแมนติกนะเนี่ย โอเคต่อมานะคะ King of Cup นะ ไพ่ใบนี้นะคะบอกให้รู้ว่าโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีตุลนะ คุณนะคะจะเขาเรียกว่าเป็นไพ่ในอดีตนะก็อาจจะเคยคบกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณนะแต่ถึงเขาจะอายุมากกว่าคุณรู้สึกว่าเขาจะมีความรักความรู้สึกดีๆให้กับคุณ นะคะไม่ได้หวังทรัพย์สินเงินทองนะคะไม่ได้หวังว่าคุณมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีมาเกาะมาหวังผลประโยชน์นั่นนี่นู่นนั่นไม่ใช่ นะคะคือผู้ชายคนนี้คือรักคุณรู้สึกดีๆกับคุณจริงๆนั่นเองนะคะและแถมเขาน่าจะเป็นคนที่ชอบทำอาหารหรืออาจจะชอบดูรายการทีวีเกี่ยวกับรายการทำอาหารนั่นนี่นู่นนั่นด้วยนะคะหรือบางทีนะคะคุณก็ เขานะอาจารย์รู้สึกว่าเขาน่าจะ อยากจะทำงานเป็นเชฟหรือว่าอยากจะมีร้านอาหารเป็นของเขาเองเลยก็ได้เช่นเดียวกัน นะเพราะว่าอาจารย์คิดว่าไพ่ใบนี้นะเขาเป็นคนที่รักการทำอาหารนะคะ ผู้หญิงชาวราศีตุลนะคะ ก็จะ ประมาณว่า เคยคบนะคะกับผู้ชายที่อายุมากกว่านี่แหละนะคะแต่ก็ดีนะคะผู้ชายชาวราศีตุลนะคะคุณเวลาที่คุณมีความรักนะคุณจะทุ่มเทนะคะทำกับข้าวดูแล take care ผู้หญิงที่คุณรักเป็นอย่างดีนะคะค่อนข้างจะเป็น moment ที่โรแมนติกอยู่พอสมควรนะคะโดยพื้นฐานแล้วชาวราศีตุลนะคะผู้หญิงผู้ชายเลยนะจะชอบความยุติธรรมนะคะจะชอบความเที่ยงธรรมเที่ยงตรง นะคะและก็ เวลาที่คุณทุ่มเทความรักให้กับใครคุณก็อยากจะ เห็นเขาคนนั้นทุ่มเทความรักให้กับคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าเขาไม่รักหรือเขาไม่ได้ทุ่มเทไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกันกับคุณนะ คุณก็พร้อมที่จะเข้าใจนะแล้วก็ปลีกตัวออกมานะคะนะเพราะว่าคุณชอบอะไรที่มันแฟร์ๆนะคะ ต่อมานะคะ Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุลเองเลยนะคะมีชาวราศีตุลที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีตุลอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้เช่นกัน เวลาที่คนรักของชาวราศีตุลนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมา มีอะไรหรือพฤติกรรมอะไรเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆคุณจะเริ่มจับสังเกตได้นะคะเพราะว่า คุณนั้นจะเป็นคนที่แฟร์ๆนะคะ ชอบสังเกตพฤติกรรมแล้วก็ความรู้สึกของคนรักอยู่เรื่อยๆนะคะและก็ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเขาไม่ได้รู้สึกแบบเดียวกันกับคุณแล้วเขารักคุณน้อยลงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณจะรู้สึกว่าเฟลในตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปนะคะพยายามที่จะถามพยายามที่จะหาคำตอบนะคะแล้วก็คุณเป็นคนที่ไม่ชอบเอาเปรียบแฟนแล้วก็ไม่ชอบให้แฟนมาเอาเปรียบ ไม่ชอบการเขาเรียกว่าอะไรพูดจาลับหลังนะคะหรือทำอะไรลับหลัง อย่างเงี้ยคุณจะไม่ชอบเลยสำหรับชาวราศีตุลไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ โอเคไพ่ในอดีตนะคะส่วนมากชาวราศีตุลนั้นคบหาดูใจกับชาวธาตุลมธาตุไฟ นะคะธาตุน้ำราศีตุลด้วยนะคะ ต่อมาขอดูไพ่ปัจจุบันให้กับชาวราศีตุลก็แล้วกันนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ King of Cup ขึ้นอีกแล้วเนาะ10ถ้วย4ดาบ9ไม้และต่อมาด้วย The Lover นะคะไพ่ใบแรกนะคะในปัจจุบันของชาวราศีตุลเปรียบเสมือนตัวตนของคุณเลยนะคะ ก็หมายความว่าผู้หญิงชาวราศีตุลนะเวลามีความรักในช่วงปัจจุบันนี้นะคะส่วนใหญ่แล้วคุณจะตรงสเปคหรือมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามโดยเฉพาะผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณด้วยนะคะแถมเขาคนนี้มีความรู้สึกดีๆมีความรักนะคะให้กับคุณเต็มเปี่ยมเลยนะคะคือเขารักด้วยหัวใจด้วยความรู้สึกของเขาไม่ได้รักด้วยสมองหรือว่าไม่ได้รักแบบ คุณรวยคุณมีอำนาจหน้าที่การงานนั่นนี่ดู น่าจะมาเกาะหรือว่ามาขอผลประโยชน์จากคุณไม่น่าจะใช่แล้วนะคะก็ถือว่าเป็น ไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งนะคะแต่ยังไงคุณก็ควรที่จะรักษาเขาเอาไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดว่า เขาหลุดมือไปเนี่ย หาคนแบบนี้ค่อนข้างที่จะยากนะคะในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนะคะมาดูที่ผู้ชายชาวราศีตุลนะคะเวลาที่คุณรักใครนะคะคุณก็พยายามที่จะ ดูแลเอาใจใส่นะคะด้วยความรู้สึกด้วยความรักของคุณเป็นพิเศษค่อนข้างที่จะเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวหน่อยนะคะในช่วงปัจจุบันนี้ของผู้ชายชาวราศีตุลเอง นะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ทุ่มเทแล้วก็ให้ความรัก นะคะความอบอุ่นใจให้กับคนรักเต็มที่เลยนะคะนะ ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างโรแมนติกแล้วก็ เป็นความรักที่ไม่ได้หวังผลตอบแทนหรืออะไรเลยนะคะแกหวังแค่ความรัก ดีๆจากเขาตอบแทนกลับคืนมาหาคุณบ้างแค่นั้นเองเนาะ โอเคต่อมานะคะเป็นไพ่10ถ้วยสำหรับไพ่10ถ้วยในช่วงปัจจุบันของชาวราศีตุลนะ บางคนนะคะที่แต่งงานมีครอบครัวมีลูกด้วยกันแล้วเป็นสามีภรรยากันแล้วนะคะ อยากจะมีเวลาให้กับครอบครัวนะคะหรืออยากจะ ไปเที่ยวนะคะเป็นครอบครัวหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะภายในใจลึกๆอยากจะใช้ชีวิตแบบสบายๆอยากจะใช้ชีวิตที่มัน อยู่กับคนในครอบครัวให้ได้มากที่สุดนะคะนี่คือส่วนหนึ่งของชาวราศีตุลนะคะที่ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะที่อยากจะให้เป็นแบบนั้นมากที่สุดนั่นเองนะแต่ สำหรับ คนโสดนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงชาวราศีตุลหรือผู้ชายชาวราศีตุลก็ตามในช่วงปัจจุบันนี้จะมีคนที่เข้ามาหรือกำลังจะคบกับคุณก็ตาม นะคะคุณต้องดูดีๆนะคะมีเกณฑ์เป็นไปได้สูงว่าเขานั้นจะเป็นคนที่มีเจ้าของหรือมีครอบครัวแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะจะได้ไม่ต้องมารู้ทีหลังนะคะจะได้ไม่ต้องเสียใจจะได้ไม่ต้องแบบ ผิดหวังนะคะแล้วก็ตกเป็นคนที่2ที่3ของใครก็แล้วแต่นะคะ ก็ถือว่าเป็นไพ่เตือนก็แล้วกันนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สี่ดาบ ในปัจจุบันชาวราศีตุลเองนั้นนะคะหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะจะเป็นฝ่ายที่บล็อกอีกฝ่ายหนึ่ง นะคะบล็อกกันทางเบอร์บล็อกกันทาง Facebook Instagram Twitter Line นะคะ blah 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 อะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากันไป นะคะคือแบบเหนื่อยอะกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะแต่ถ้าถามว่ายังรักไหมก็ยังรักนะแต่มันเหนื่อยอะนะคะมีความรักที่มันมีความเหนื่อยอยู่ในนั้นด้วยนะ มันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างที่จะไม่ healthy นะคะสักเท่าใดนักเนาะบางทีคนรักอาจจะเคยนอกใจอาจจะเคยนอกใจบ่อยๆโกหกบ่อยๆนั่นนี่นู่นนั่นคุณก็ไม่อยากจะฟังคำโกหกฟังคำอธิบายฟังคำขอโอกาสจากใครอีกนะคะจึงมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นบล็อกอีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้อยู่ตอนนี้นะ ต่อมานะคะเป็นไพ่เก้าไม้ที่แสดงให้เห็นว่าบางทีนะความรักความสัมพันธ์ที่ คุณนั้นค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะบางคนเนี่ยผ่านการแต่งงานผ่านการมีแฟนหรือคนรักมาเยอะแยะมากมายแต่บางทีนะก็กลับมาคบกับคนที่แบบนิสัยเดิมๆนะคะนิสัยที่มันเหมือนกันกับแฟนเก่าหรือคล้ายๆกันก็ได้เช่นเดียวกันนะทำให้บางทีนะคุณเจ็บแล้วก็ไม่ค่อยจำ นะคะนะแล้วก็ มันก็เจ็บอยู่ตรงที่เดิมอีกนะคะเพราะว่าคุณก็ได้มาคบกับคนที่นิสัยแบบเดิมๆเหมือนกันกับแฟนเก่าอะไรประมาณนี้นะ เป็นความรักที่ค่อนข้างไม่เฮลตี้เหมือนกันนะคะสำหรับไพ่ใบนี้เนาะ แต่บางคนก็ยังทนอยู่ทนคบ บางคู่นะยิ่งแย่ไปกว่านั้นก็คือ รักๆเลิกๆก็ยังกลับมาคบกันเหมือนเดิมนะคะเหมือนตัดกันไม่ขาดหรือยังไงอย่างนั้นนะคะต่อมานะคะเป็นไพ่ The Lover เป็นไพ่ประจำราศีเมถุนมีชาวราศีตุลนะคะที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมถุนอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะมีตัวเลือกในความรัก นะคะอาจจะมีคนมารู้สึกดีๆกับเขาและเขาก็มีการคบเอาไว้หรือมีการคบเอาไว้เผื่อเลือกนะทำให้ความรักความสัมพันธ์กลายเป็นรัก สามเศร้าหรือเรา 2-3 คนนะคะก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้ก็ขอให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ นะและอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือมีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีอิทธิพลกับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนมากๆด้วยเช่นเดียวกันสำหรับไพ่ The Lover ใบนี้ นะคะ โอเคปัจจุบันส่วนใหญ่แล้วชาวราศีตุลก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟและราศีเมถุนนั่นเองนะคะ ต่อมาจะขอดูไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ให้กับชาวราศีตุลนะคะหรือว่าในเดือนกันยายนนี้นั่นเองนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ9ดาบ King of Pentacles Temperance The Devil และต่อมาด้วย The Tower นั่นเองนะคะ มาไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกในเดือนกันยายนเลยนะคะไพ่9ดาบนะบอกให้รู้ว่าชาวราศีตุลเองนั้นนะคะ หรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่ค่อนข้างคิดมาก จิตตกวิตกกังวลนะคะหรือความสัมพันธ์ในความรักค่อนข้างที่จะมีปัญหาหรืออุปสรรค ระหว่างคุณสองคนนะคะทำให้ นอนไม่หลับอะคิดมากเลยนะคะหรือบางทีหลับๆตื่นๆหรือตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วนอนไม่หลับอีกเลยอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะส่งผลต่อสุขภาพของชาวราศีตุลได้หรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะในความรักความสัมพันธ์ที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้อยู่นั่นเองนะคะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาผ้ามัวปวดหัวไมเกรนกระทันหัน นะระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะโดยการที่แบบพักผ่อนไม่เพียงพอนี่ส่งผลต่อสุขภาพมากๆเนาะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ King of Pentacles ผู้หญิงชาวราศีตุลนะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงเลยจะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณ นะแล้วเขาน่าจะเป็นคนที่มีฐานะดีหรืออาจจะมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของเขาเองมีหุ้น นะคะหรือมีเอาเรียกว่าอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือ ที่ดินอะไรประมาณนี้นะคะหรือทำงานเกี่ยวกับการเงินการธนาคาร การสินเชื่อก็ได้เช่นเดียวกันนะคะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีฐานะดีอะเป็นสายเปย์พร้อมเปย์เลยนะถ้าเขารักคุณนะคะ และผู้ชายชาวราศีตุลเองนั้นนะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้คุณค่อนข้างที่จะมีความมั่งคั่งร่ำรวยหรือเริ่มที่จะ มีความมั่นคง สถานภาพทางการเงินของคุณเริ่มที่จะมีความคล่องขึ้นหรือเริ่มที่จะจับทางในการทำธุรกิจได้ดีมากขึ้นได้ผลกำไร นะคะและก็เวลาที่ ในช่วงนี้โดยเฉพาะผู้ชายชาวราศีตุลนะคะ เวลาที่คุณรักใครชอบใครเนี่ยคุณก็มักจะเป็นสายเปย์สปอร์ตใจดี นะคะนะพาแฟนไปเที่ยวพาแฟนไปกินอาหารอร่อยอร่อยร้านนั้นร้านนี้ร้านหรูบ้างอะไรประมาณนี้ นะคะเปย์แฟนบ้างนั่นนี่นู่นนั่นนะคะ นะก็ มันเป็นรัศมีของผู้ชายที่สายเปย์ก็ว่าได้ นะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้ด้วยเนาะต่อมานะคะเป็นไพ่ Temperance เป็นไพ่ประจำราศีธนูมีชาวราศีตุลที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีธนูอยู่ก็ได้นะคะในกรณีนี้ คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจารย์เห็นได้ชัดเลยในเดือนกันยายนนี้นะคะคือจะเป็นคนที่ กังวลสับสน นะคะแล้วก็เลือกไม่ถูกในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าบางคนมีการคบซ้อนหรือคบพร้อมๆกันสองคน มันถึงช่วงทางแยกที่คุณจะต้องเลือกแล้วแหละว่าคุณนั้นจะเลือกที่จะคบกับใครต่อนะคะและก็อาจจะเป็นการเลือกที่จะแต่งงานกับใครเลือกที่จะใช้ชีวิตกับใครเลย นะ จึงทำให้ค่อนข้างที่จะมีความสับสนกังวลกลัวจะเลือกผิดอยู่พอสมควรสำหรับชาวราศีตุลในช่วงเดือนกันยายนนี้ด้วย นะคะ ยังไงอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้เลือกคนที่แบบ ตัวคุณนั้นรักจริงๆแล้วก็เข้ากับคุณได้แล้วก็เป็นศีลเสมอกันนะคะจะทำให้คุณนั้นมีความสบายใจและมีความสุขในการคบหาได้มากที่สุด นะคะอันนี้ก็สำหรับคนที่แบบคบกับคนสองคนในเวลาเดียวกันเนาะมันก็ถึงทางที่จะต้องเลือกแล้วแหละอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ชาวราศีตุลนะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้จะมีการย้ายบ้านใหม่ ย้ายที่ทำงานใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะหรือบางคนทำงานเกี่ยวกับขนส่งโลจิสติกอะไรประมาณนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะอยู่พอสมควรนะต่อมานะคะเป็นไพ่ The Devil ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีมังกรนะมีชาวราศีตุลที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะในกรณีนี้ ไพ่ The Devil นะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกันยายนนี้จะเป็นฝ่ายที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ ดื่มเก่งเที่ยวเก่ง นะคะนะแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ด้วย นะคะและถ้าเกิดว่าคนแบบนี้นิสัยแบบนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวราศีตุลในช่วงเดือนกันยายนนี้คุณจะต้องพิจารณาแล้ว นะคะอันนี้ไม่ใช่ไพ่รักแท้เลยสำหรับไพ่ The Devil เป็นไพ่ปีศาจนะคะเขาจะทำให้คุณหลงรักหลงเสน่ห์นะคะบางทีคนที่เจ้าชู้คนที่ดื่มเก่งเนี่ยมีเสน่ห์มากๆนะคะอาจจะทำให้สาวๆหรือหนุ่มๆชาวราศีตุลนั้นหลงรักลุ่มหลงได้ง่ายๆนะคะเพราะว่ามันเป็นความรักที่ ลุ่มหลงทางกามโลมนะคะรูปรสกลิ่นเสียงนั่นเองนะคะยังไงก็ดูดีๆสกรีนดีๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า บางคนนะโอ้ก็มันรักไปแล้วอ่ะอาจารย์จะทำยังไงอะไรประมาณนี้คงเป็นเวรเป็นกรรมมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะจึงถอนตัวไม่ขึ้นนะคะบางทีข้อเสียของเขาก็ยังมองข้ามเลยนะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นความรักบังตาหรือ ความรักทำให้คุณตาบอดอยู่นั่นเองนะคะ เขาอาจจะเข้ามาในช่วงเดือนกันยายนนี้ด้วยนะคะยังไงอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะพยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอย่ารักเขาหรือพยายามที่จะทำอะไรเพื่อเขาแบบ 100% นะคะก็เผื่อใจเอาไว้บ้างนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่รักแท้นั่นเองนะคะอาจารย์รู้ว่าความลุ่มหลงยังไงมันก็ห้ามกันยากนะคะเพราะว่าความรักมันบังตานั่นเองเนาะต่อมานะคะเป็นไพ่ The Tower ชาวราศีตุลนะคะ ไพ่ใบนี้นะไม่ค่อยที่จะสู้ดีนะคะโดยเฉพาะ ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกัน การไม่เข้าใจกัน ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการ ปะทะกันในเรื่องของการทะเลาะกันนะคะการทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียความรู้สึกนะคะการทำให้อีกฝ่ายหนึ่งความไว้วางใจนั้นพังทลายลงหรือขีดจำกัดของคนนั้น เวลาที่มันหมด ความอดทนนั้นนะคะรู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะเดินออกไปได้ง่ายมากนะสำหรับไพ่ใบนี้ได้ไพ่ The Tower ที่แบบพังทลายเหมือนความไว้วางใจฉันมันพังลงหมดคุณทำลายความรู้สึกคุณทำลายความไว้ใจของฉันอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้ก็ระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะอย่าพยายามทำให้คนรักนะคะเสียความรู้สึกอย่าทำให้ความไว้วางใจของเขานั้นมันพังทลายลงนะคะเพราะมันอาจจะทำให้ความรักนั้น จบลงแล้วมันพังทลายลงเหมือนไพ่ The Tower นี้ก็ได้นะคะและระวังนิดนึงสำหรับชาวราศีตุลในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่สรุปนะ Queen of Cups สี่ดาบแล้วก็ต่อมาด้วยอัศวินถือเหรียญ Queen of Cups นะคะผู้หญิงชาวราศีตุลคุณเวลาที่คุณมีความรักหรืออะไรก็ตามในช่วงนี้คุณจะรู้สึกกังวลสับสนวิตกกังวลนะคะแต่ถ้าถามว่ารักเขาไหมก็รักนะเป็นความรักที่ปกติแหละแต่ก็ยังมีความกังวลใจมีความสับสนอยู่ในความรักครั้งนี้ด้วยนะคะผู้ชายชาวราศีตุลอาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณจะได้มีการคบหาดูใจกับผู้หญิงที่แบบ มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนสูงมีความเรียบร้อยนะคะมีความเป็นว่านอนสอนง่ายอะไรประมาณนี้นะคะต่อมานะคะเป็นไพ่สี่ดาบ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เห็นได้ชัดเลยจะมีคนที่จะบล็อกอีกฝ่ายหนึ่งไว้ไม่ว่าจะบล็อกเบอร์บล็อก Facebook Instagram Twitter blah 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 เท่าที่จะบล็อกได้นะคะเพราะว่ารู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่มัน toxic หรืออะไรประมาณนี้นะคะไม่ได้หมดรักสักทีเดียวแต่รู้สึกเหนื่อยแค่นั้นเอง ต่อมานะคะ Knight of Pentacles ไพ่ใบนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกันยายนนี้จะเป็นคนที่ทุ่มเทความรักและก็ไม่กลัวที่จะเสียใจเลยเขาเรียกว่าเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียในเรื่องของความรักมากๆนะคะยังไงก็เผื่อใจเอาไว้เสียใจบ้างนะคะจะได้ไม่ต้องแบบ เฮิร์ตหนักนั่นเองเนาะโอเคนี่ก็คือไพ่รวมๆของชาวราศีตุลนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel นะคะเราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ